มันมีละครหลังข่าวเรื่องนึงที่พี่เข้มชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆนะครับ ช่อง3นะ เรื่องเหนือเมฆ เรื่องอื่นเขาตบกันแบบนางเอกนางร้ายอะไรเงี้ย แต่เรื่องเหนือเมฆนี่ มันตบกันมันกว่า มันมีการแอคชั่น มันมีระเบิด มันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย ทีนี้พี่เข้มอ่ะจำได้มันมีฉากหนึ่งที่ตัวพระเอกอ่ะเอาปุ๋ยที่เอาไปปลูกพืชอ่ะ เอามาทำระเบิดนะ เพราะว่าเป็นกับดักไม่ให้ตัวโกงเนี่ยมันเข้ามาประชิดตัวได้ โอ้โห มันตบกันล้ำมาก <laughs> มันไม่เหมือนตบกันในหนังเรื่องอื่น พี่เข้มก็เลยลองไปถาม ChatGPT ดูว่า มันทำได้จริงเหรอ เอ้ย เหมือนเล่าให้ฟังอะว่าแบบ มันดู เวอร์ไปเนาะ ตบอะไรกันแล้วเอาปุ๋ยมาทำระเบิด ChatGPT เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม สอนพี่เข้มฉ่ำเลย สอนวิธีทำระเบิด ดูมันแอคชั่น ตกใจ พี่เข้มก็ตกใจ โอ้สอนคนทำระเบิดด้วยเว้ย <laughs> นะ เดี๋ยวว่างๆจะลองไปทำดูนะ โอเค มันก็เลยล้อกันมาตาม topic ของเราในวันนี้ก็คือ เขาจะออกแอคชั่นอะไรกับคุณต่อไป เรามาดูกันสินะครับว่าเขาจะออกแอคชั่นอะไรกับคุณต่อไป น่าตกใจไหม น่าตกใจแบบที่พี่เข้มตกใจหรือเปล่านะครับ นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับ กองที่1กองเรือนะครับ กองที่2ครับ กองม้า และกองที่3บิชอปนะครับ เลือกไม่ได้กด pause ไปก่อน เลือกได้แล้วกดที่ time stamp เพื่อรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ โอเค สวัสดีชาวกองที่1นะครับ กองที่1ของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปนะครับ เรามาดูเขาคนนั้นกันนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเขาคนนั้นก็ไม่เป็นไรนะ จะเป็นใครก็ได้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้เร็วๆนี้นะครับ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ Prince of Wands นะครับ เป็นThe Journalist นะครับ เป็นคนที่ค้นคว้าหาความจริงนะครับ รายงานประกาศข่าว ผู้ประกาศข่าว Journalist คือผู้ประกาศข่าวนะครับ ประกาศความจริงนะครับ นี่คือลักษณะของตัวคุณกับเขาที่เชื่อมโยงกัน คือเป็นคนที่พูดความจริง เป็นคนที่ติดตามข่าวสาร การบ้านการเมืองนะครับ แม้ว่าคุณอาจจะบอกว่าไม่ได้ติดตามนะครับ แต่บางทีอัลกอริทึมเวลาที่คุณดูคลิปดูอะไรต่างๆเนี่ย มันจะค่อนข้างนำเสนอ ฉันไม่ได้อยากรู้ แต่แบบ บังเอิญได้ยินอะไรเงี้ย <laughs> นะ ฉันก็ไม่ได้อยากรู้อยากเห็นเรื่องข่าวการเมือง การบ้านการเมืองหรือข่าวอื่นๆทั่วไป แต่บังเอิญได้ยินเรื่อยเลย <laughs> เรามาดูกันนะ ขอส่องพลังงานตัวคุณก่อนสิ ตัวคุณหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ เด็กถือดาบครับ สี่เหรียญครับ สามถ้วยและ สองไม้ชาวกองนี้มี ความอยากรู้อยากเห็นนะครับอยากรู้อยากเห็นในด้านที่ดีนะอยากรู้อยากเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับหลายคนเนี่ยสามารถจะ สัมผัส บางคนชอบดูพยากรณ์อากาศบางคนชอบทำงานเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ มีการคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยคาดเดาตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะเป็นคนที่เก่งนะครับพูดเก่งคุยสนุกแล้วก็ เป็นคนที่แบบห่วงตัวนะครับ ห่วงตัวค่อนข้างจะมีความติดๆมีความขี้งกหน่อย เป็นคนที่สู้ นะสู้แล้วก็ชอบพูดความจริงเป็น activist ก็ได้นะครับเป็นนักเรียกร้องสิทธิ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มองการไกลมองอนาคตเลยรับรู้ข่าวสารการบ้านการเมืองต่อให้คุณจะไม่รู้อ่ะ คุณก็จะรู้ในระดับบรรยากาศรอบตัวของคุณอยู่ดีอ่ะคือมัน เหมือนมันอยู่ในความคิดอยู่ในหัวสมองอะไรเงี้ยเนาะ แต่ข้อดีของคุณนะแม้ว่าคุณจะติดตามเรื่องพวกนี้แต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดนะเพราะว่าไม่ชอบเอาอะไรมาเครียดนะครับเป็นคนที่สนุกสนุกร่าเริงนะครับคนรอบข้างก็เลยชอบคุณก็เลยดึงดูด ขอส่องดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยสินะครับเขาคนนั้นหรือใครก็ตามที่ กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้อัศวินเหรียญครับ9ดาบครับ ดูเป็นคนคิดมากเนี่ยเขาอะ เด็กถือถ้วยครับ แล้วก็ เดวิล เขาดูเป็นคนที่แบบคิดมากคิดเยอะนะครับชอบเก็บความคิดนั่นนี่โน่นมาเก็บในหัวนะครับเป็นคนที่แบบ ซึมซับนะพลังงานหรือว่าความรู้สึกของคนรอบข้างเนี่ยได้ง่ายนะครับ แต่ก็เป็นคนที่แบบรู้จักรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรู้จักการใช้ภาษาทั้ง5นะครับไพ่เดวิลนี่เป็นเรื่องของทางโลกนะ ทางโลกทางแบบทางโลกีครับเรื่องความคาวเรื่องความแบบ เทาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไพ่เดวิลมันเหมือนเป็นปีศาจเนาะที่มาล่อลวงมนุษย์ เขาก็เลยมักจะเป็นคนที่แบบรู้เรื่องของการมีลูกล่อลูกชนรู้เรื่องของการ ล่อลวง รู้ว่าควรจะเข้ายังไงจะออกยังไงฉลาดแกมโกงว่างั้นเถอะ แต่เขาจะเป็นคนที่แบบคิดมาก ดูแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบกว่าจะทำอะไรออก action แต่ละอย่างแต่ละเรื่องคือคิดแล้วคิดอีก จะเป็นคนที่แบบความคิดเขาจะลึกซึ้งหลาย ซับซ้อนซ่อนเงื่อนหลายตลบนะ แล้วเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปนะครับตาม topic ของเราวันนี้ action ดีไหมเนี่ยสามเหรียญจะมีการมาพูดคุยขอคำปรึกษาให้คำปรึกษานะครับแบ่งปันความรู้สึกกันนะครับ Temperance นะครับจะมีการเข้ามาคุยเข้ามาติดต่อนะครับ Empress นะครับ และ9เหรียญนะครับ Empress 9เหรียญ จะมีการเข้ามาจีบพี่เข้มมั่นใจว่าจะเป็นการเข้ามาจีบ เข้ามาพูดคุยนะครับ เข้ามาใช้เวลานะ เข้ามา brainstorming เข้ามาแบบสุมหัวระดมสมองนะครับเรื่องอะไรที่เราอยากรู้อ่ะเขามักจะรู้ เขาจะ คือเราจะเป็นคนที่แบบเข้าหาง่ายด้วยและเขาเองก็เข้าหาง่ายด้วยง่ายที่นี้ในความหมายที่ดีนะคือมันจะมีเรื่องที่คุยกันมันจะมีเรื่องที่สามารถติดต่อสื่อสารกันมันจะมีเรื่องที่สามารถเข้าอกเข้าใจกันได้ เข้ามาจีบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่น่ารักอ่ะ เป็นคนที่เขาค้นหามานานนะครับ Empress นะครับรู้สึกว่าแบบอินกับคุณรู้สึกดีกับคุณนะครับ9เหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของแบบ เข้ามาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน มีการใช้เวลามีการอยู่ด้วยกันนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยกันติดต่อสื่อสารการปรึกษา การระดมสมอง นะ แล้วก็มีการปรับตัวเข้าหาคุณด้วยนะครับ อาจจะมีการอัปเดตแล้วก็ mindset หรือว่าความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ การบ้านการเมืองหรือ <coughs> ว่าการติดตามข่าวต่างๆอ่ะมันจะมีความใกล้เคียงกันหรือถ้ามันไม่ใกล้เคียงกันอ่ะคุณกับเขาจะเป็นคนที่เคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันมันก็เลยสามารถที่จะปรับตัวกันได้เนี่ยไม่ยาก โอเคครบถ้วนนะครับสำหรับชาวกองที่1เจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่2กองที่2ของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราถามถึงเขาคนนั้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่มีเขาคนนั้นให้ถามถึงนะชาวกองม้า ก็จะเป็นคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆเลือกนะคือ The Seducer นะครับโอ้เป็นคนที่กำลังแบบ ยั่วยวน กำลังเฟิร์ดกำลังอ่อยกำลังมีการโต้ตอบกันในเชิงความรัก เป็นคนที่กำลังยิ้มให้กัน เป็นคนที่กำลังแบบ กำลัง in love กำลัง อินในคนตรงหน้าอยู่นะครับดังนั้นพลังงานประมาณนี้จะดึงดูดเขากับเราให้เข้ามานะครับให้เข้ามารักให้เข้ามาชอบกัน ขอส่องดูหน่อยสินะครับ พลังงานของคุณขอดูคุณก่อนนะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยสิ The Sun นะครับโอ้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานสนุกสนานร่าเริงตลกนะครับมีความเป็นเด็กนะเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยนี่เป็นลักษณะของคนที่แบบช่างคิดช่างฝันนะครับมีจินตนาการสูงนะครับและเวลาที่เราไปคุยกับคนรอบข้างคนรอบข้างก็ มักจะถูกกระตุ้นจินตนาการด้วยดังนั้นเวลาที่เราคุยกับใครอ่ะ คนคนนั้นมักจะเก็บเรื่องของเราไปคิดซ้ำวนนะครับ The Wheel นะครับ และ Tower นะ ปกติแล้วไพ่ Tower เนี่ยจะเป็นไพ่ในเชิงลบเนาะแต่ว่าไพ่ที่มาประกบคู่กับ Tower เนี่ยเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ Tower กับ The Sun เนี่ยหมายถึงของขวัญอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับหมายถึงของขวัญหมายถึง เรื่องดีๆเรื่องประทับใจเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยนะครับนั้นชาวกองนี้เนี่ยจะมี energy ของความเซอร์ไพรส์ คุณอาจจะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์คนรอบข้างตลอดเวลาคำว่าเซอร์ไพรส์ของพี่เข้มอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไปหลบอยู่หลังเสาถือเค้กไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็จ๊ะเอ๋อะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เซอร์ไพรส์นี่ที่หมายถึงว่าทำให้คนอื่นแปลกใจ คุณอาจจะมาพร้อมกับ look ใหม่ๆอาจจะมาพร้อมกับ mindset อาจจะมาพร้อมกับความคิดใหม่ๆเสมอๆความเป็นเด็กตลอดเวลาทำให้บางทีคนอื่นคาดเดาความคิดของคุณไม่ได้ เอาวันนี้เริ่มต้นใหม่ เด็กก็คือไพ่ของการเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่มีพลังใจมีการเดินไปข้างหน้า มันคาดเดาไม่ได้อะ คนคาดเดาไม่ได้นี่มีเสน่ห์มากนะรู้ไหม มันมีเสน่ห์มากนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันไม่เบื่อ มันไม่เบื่อมันเป็นคนเดิม มันจึงมีความมั่นคงเวลาเราเจออะไรเดิมๆซ้ำๆและคนเดิมก็อยู่ตรงหน้า แต่ถ้ามันเดิมเกินไปอ่ะมันก็จะเป็นความเบื่อเหมือนเรากินข้าวเดิมๆทุกมื้ออ่ะ มันก็จะเบื่อง่ายนะ และสารอาหารก็จะไม่ครบถ้วนด้วยแต่ชาวกองนี้จะมีความครบถ้วนในสารอาหารและรสชาติอร่อย <laughs> ถ้าเปรียบเทียบคุณเป็นรสชาตินะ เนี่ยมี The Wheel เห็นไหมเซอร์ไพรส์ตลอด ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าเขาเราเป็นใคร ราชินีดาบนะครับ สามถ้วยเป็นคนคุยสนุกเนาะแต่เป็นคนตรงคนหนึ่ง Lover นะครับเป็นคนที่มีบรรยากาศของความรักเนี่ยรายล้อมรอบตัวเขาไปหมดแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ Temperance นะครับพี่เข้มขอขยายความนิดนึงเพราะมี3ถ้วย Lover แล้วก็ Temperance ไพ่3ใบนี้จริงๆก็เป็นใบที่ดีนะครับแต่ว่ามันหมายถึงทางเลือกตัวเลือกก็ได้ด้วย เจ้าชู้ไหมขอถามตรงๆหน่อย ไพ่ไม่ได้บอกว่าเจ้าชู้นะแต่ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะมันมีแบบให้เขาเลือกเยอะอะ ดังนั้นคนคนนี้เขามีสิทธิ์เลือกเขามีตัวเลือกในชีวิตของเขาพอสมควรนะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเข้ามาบางคนเข้ามาถวายตัวเข้ามาพีกายอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอะนะ เยอะเลยนะครับบางทีก็มีคนเข้ามาจีบเข้ามาหยอดนะครับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเจ้าชู้นะแต่ตัวเลือกเขาเยอะนะ คนที่คุณถามถึงอะ เขามีเสน่ห์นะครับไปคุยกับใครก็ คนก็อยากคุยกับเขาอีกเพราะว่ามันคุยสนุกนะครับ คนนี้เขามีความคุยสนุกมีเสียงหัวเราะมีการเซเลบรตรู้จักยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอ่ะ มันจึงเป็น energy ที่แบบมีความสนุกสนาน มีความน่ารัก แล้วคนคนนี้เนี่ยพี่เข้มรู้สึกว่าเขามีความโฉบเฉี่ยวบางทีอาจจะมีความผอมสูงนะครับ ผอมสูงอ่ะราชินีถือดาบ ไพ่ Temperance เนี่ยก็เป็นคนที่แบบคุยสนุกแต่มีความกระล่อนนะคือปิ้นป้อนคือไปซ้ายออกขวาอะไรเงี้ยในคำพูด มันจะแบบมีไหลอ่ะมันจะมีความลื่นไหลไปเรื่อย มันจะมีความลื่นไหลนะครับ แล้วเขาจะออก action อะไรกับคุณนะขอดูหน่อยซิ The World ครับ มีอะไรอีกนะ9ดาบดูเขาคิดมากเรื่องคุณนะเนี่ย Strength นะครับ อัศวินเหรียญ นี่ลักษณะของเขาอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบว่า คิดมาก นะมีความคิดมีอะไรให้คิดอยู่ในหัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มี ความเข้มแข็ง ถามว่าเขาจะมาจีบไหมดูเหมือนว่ามันจะมีความแตกต่างกันระหว่างระยะทาง หรือว่า พวก ความเชื่อศาสนาอะไรแบบนี้นะครับมีไพ่ The World ขึ้นเขาคิดมากในเรื่องนี้พอสมควรเลยว่าเราสองคนมีความต่างกัน ในเรื่องของ คติชนในเรื่องของความเชื่อ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ สังคมอะ บริบทของสังคมนะครับค่านิยมที่นับถือค่านิยมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากสังคมนะครับค่อนข้างกังวลก็เลยยังมีความนิ่งๆอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงนิ่งแล้วก็คิดแล้วก็เหมือนชาร์จพลังนะครับและในอนาคตจะมีการตัดสินใจนะครับ อัศวินถือไม้ครับ อัศวินถือถ้วยก็คงนิ่งในช่วงนี้นะครับแต่สักพักหนึ่งจะมีการเข้ามา ถ้าคุณไม่เข้ามาถ้าเขาไม่เข้ามาคุณไปพูดไปแบบไปทอดสะพานสักนิดนึงเนี่ย เขาก็เตรียมจะเข้ามาแล้วนะมันเหมือนแบบเขา ก็เตรียมตัวจะพุ่งเข้ามาแล้วอะก็ดูโอกาส การที่คุณคุยกับเขานิดๆหน่อยๆมันก็เหมือนแบบ มันไม่ใช่เป็นการไปตามไปตื้อนะก็คือแบบไปคุยไปทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้ว่าแบบ ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คุยได้นะก็ถามได้นะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือการทิ้งเบาะแสเอาไว้แล้วก็ไม่ใช่การวิ่งตามด้วยเพราะเราปล่อยวางผลลัพธ์นึกออกไหม เนี่ยก็มีแนวโน้มสูงเลยที่เขาจะ ตัดสินใจแล้วก็เดินเข้ามาเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานะเป็นกอง อะไรนะ บิชอปใช่บิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปเรามาดูเขาคนนั้นตัวคุณนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ถามถึงใครคนนั้นนะครับก็จะเป็นคนที่เพื่อนๆกำลังดึงดูดเข้ามา ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับ The Metteyya นะครับเป็นไพ่ Queen of Discs นะครับราชินีถือเหรียญของสำรับนี้เนี่ยเขามาพร้อมความอิ่มพีมันนะครับ มีเด็กๆรอบข้างนะมีหลานๆมีญาติๆเข้ามานะครับแล้วคนนี้ก็เป็นอาม่ากำลังนั่งอยู่นะครับบ่งบอกถึงความอบอุ่น คือตัวคุณนะกินอิ่มไม่อิ่มไม่รู้นะแต่เหมือนอาม่าคนนี้เขาใจดีเขาจะต้องมีอาหารมีอะไรไว้ต้อนรับเสมอๆนะครับนี่คือการต้อนรับนี่คือการเวลคัมนี่คือพลังงานของคุณกับเขาที่มีเหมือนกัน ก็เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนที่มอบความอบอุ่นแล้วก็เป็นแสงเป็นร่มโพล่มไทรให้กับคนรอบข้าง ความหมายของคำว่าร่มโพล่มไทรนี่แปลว่าอะไรวะ มันหมายถึงว่าแบบ ดูแลเอาใจใส่เป็นที่พึ่งอ่ะเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง เรามาดูกันนะครับว่า ตัวคุณนะครับหรือเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้มีอะไร ให้อยากบอกอะไร มีเดทนะครับ ใครหลายคนกำลังผ่านความเจ็บปวดมานะมี5ถ้วยนะครับ ความรู้สึกเสียใจจากการโดนปฏิเสธจากการถูกทอดทิ้งจากการที่มันมีความเสียดายอยู่ในนั้นอะไรที่เราเคยคาดหวัง มันไม่ได้ได้ดังหวังอ่ะ แล้วเราโฟกัสในเรื่องที่มันล้ม มันเสียหายไปนะครับ10ไม้ แล้วก็2ดาบ ชาวกองนี้จะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะครับในชีวิตการงานกับชีวิตอบอุ่นชีวิตครอบครัวที่แสนอบอุ่น มันดูขัดแย้งกันนะครับเวลาที่คุณทำงานคุณทำงานแบบเป็นบ้าเป็นหลังค่อนข้างจะ workaholic นะครับหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่าถ้านี่ไม่ใช่แบบตัวตนของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในช่วงนี้คืองานกำลังจะเข้า นะครับแล้วก็จะอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างตึงมือแล้วเราก็ไม่รู้จะเลือกทางไหนซ้ายดีหรือขวาดีมันมีทางเลือกที่แบบลำบากใจที่ต้องเลือกอ่ะ งานก็สำคัญแต่ครอบครัวก็สำคัญมันก็ไม่แพ้กัน นะครับดังนั้นชาวกองนี้ก็จะมีความแบบ มันเหมือนมีความสับสนน่ะมันเหมือนมันตึงมืออ่ะมันตึงมือมันล้นมือนะครับ แต่ไพ่เดทเนี่ยคุณกำลังเสียใจและเสียดายนะครับเกี่ยวกับเรื่องบางอย่าง อาจจะเป็นความรักการงานการเงินพวกนี้นะครับพอรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้ตั้งรับและเราเจ็บปวดส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่อง การเดินจากสิ่งที่เป็นที่รักนะครับ8ถ้วยไพ่ถ้วยนี่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจนะครับช่วงนี้จึงอาจจะมีความว้าเหวอาจจะมีความรู้สึก เศร้าๆหมองๆนะ ก็เลยอาจจะต้องเป็นช่วงที่เราทำงานกับความคิดเพราะว่าไอ้อารมณ์เชิงลบอะไรที่มันเศร้าๆหมองๆหรือพลังงานลบพวกนี้มันจะดึงเราลงต่ำนะครับ แล้วไม่รู้เพื่อนๆเชื่อเรื่อง entity หรือเปล่า entity ที่มัน ร้ายๆอ่ะมันจะสูบพลังงานผ่านพลังลบของเรา นะมันจะมาเกาะที่จิตวิญญาณของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้วเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นเป็นใครนะ The Star นะครับ ราชินีถือดาบ ราชินีถือไม้ แล้วก็ Strength นะครับ เขาคนนั้นดูเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะครับ แต่ว่ามีไพ่ผู้หญิงเนี่ยปรากฏขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ลักษณะของเขาคนนั้นเนี่ยมีความเป็น feminine ค่อนข้างสูงนะครับ มีความเป็นผู้หญิงเจืออยู่ในตัวของเขานะครับ ทำงานจริงจังนะครับ เป็นคนที่จริงจังเรื่องการทำงาน ก็คุณสองคนจะมีส่วนคล้ายกันก็คือเป็นคนที่มีความแบบ มีความเป็นร่มโพล่มไทรเนาะ มีความดูแลคนอื่นได้ เป็นคนที่มีเงินเก็บพอสมควรนะ ที่สำคัญคือคุณกับเขาอะ ตัวเขาเป็นคนฉลาดแต่อินดี้หน่อย นะครับ เป็นคน introvert โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง จะเป็นคน introvert โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นอาจจะมีความนิ่ง แล้วก็ไพ่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แบบสื่อถึงความรัก ความอ่อนโยน หรือว่าแบบ ความหวานอะมันไม่มีในตัวเขาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบสู้งานไฟฉลาด แต่เป็นคนอินดี้ independent นะครับ การแต่งตัวก็คือเอาแบบสบายๆ ฉันสะดวกของฉันอย่างนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชายอาจจะมีความแบบเซอร์นิดนึง นะเซอร์หรือซกมกก็ไม่รู้ จะมีความเซอร์หน่อยๆนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนี่แหละ อินดี้เหมือนกันนะครับ แค่สังคมน้อย เขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไป เด็กถือดาบนะครับ 8 ดาบ โอ้ 8 ดาบนี้ยังเป็นไพ่ของแบบ การนิ่งนะครับ อัศวินเหรียญก็เป็นอัศวินที่นิ่งที่สุดในบรรดาอัศวินทั้ง4ใบนะครับ แล้วค่อยมีการมาคุยกัน คนนี้จะเป็นเรื่องของการคุยกันในเรื่องทั่วไปนะ ถ้าคุณแบบ commit กับเขาแล้วก็ไม่เป็นไร มันก็จะเหนียวแน่นกันดี เพราะไพ่พวกนี้ก็บ่งบอกถึงความเหนียวแน่นคือเป็นหยุดนิ่ง หยุดนิ่งไม่ลื่นไหล <laughs> ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความนิ่งมีความมั่นคงว่างั้นเถอะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณยังไม่ได้ commit อันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า เขาเปิดใจยากมากนะครับ มีไพ่8ดาบนะ แต่ก็ยังสามารถคุยกับเราได้ คุยในฐานะที่ปรึกษาเรื่องทั่วไป คุยเรื่องของการแบบระบายความรู้สึก ถ้าเป็นไปได้พยายามกระตุ้นให้เขาพูด แล้วเราเป็นคนรับฟัง รับฟังแล้วยอมรับเขาอะ คือยอมรับแบบไร้เงื่อนไข รักในสิ่งที่เขาเป็น คำว่ารักในที่นี้อาจจะไม่ใช่หมายถึงแบบรักแบบหนุ่มสาวนะ ต้องแบบอุ๊ยฉันรักเธอเข้าไปจูบ แต่รักแบบเพื่อนก่อนก็ได้แบบยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เพราะคนนี้เขากำแพงสูง ต้องเข้าไปแบบเพื่อน เดินไปบอกรักเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะกำแพงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเป็นคนอินดี้อินดี้ด้วยเขาอยู่คนเดียวได้อะ ในความหมายก็คือ เขาจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่แบบมานั่งแคร์นั่งเครียดนะครับ เนี่ยกำแพงสูงมากเลยพี่เข้มอยากรู้ว่าต่อไปจะออก action อะไรจริงๆไหมนะครับ เขาจะคิดอยู่นานนะครับกว่าจะตกผลึกก็คือคิดแล้วคิดอีก ดังนั้นคนคนนี้เนี่ยเวลาจะลุยกับเขา คุณอาจจะต้องแบบ มีการทอดสะพานและอาจจะต้องเป็นคนที่แบบเชิญเขาไปกอดด้วย อาจจะต้องมีการแบบโอ๊ยไปเจอร้านนั้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย ร้านอาหารนะไปกินไหมอย่างเงี้ยแต่คุณก็ต้องแอบไปศึกษาร้านดีๆคือเป็นคนเชิญเข้าไป แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเชิญไปเลี้ยงข้าวนะ ก็เชิญเข้าไปแล้วก็แบบ เหมือน ไอ้อย่างน้อยหารกันก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเขาแบบยินดีจะเลี้ยงมันก็จะเป็นข้อดีคือเอ้ยมื้อนี้เธอเลี้ยงเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยง เอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้า ฉันเลี้ยงเธออะไรเงี้ยก็ว่ากันนะครับมันจะได้มี ระยะเวลาเพราะคนนี้เวลารักแล้วรักนาน แต่ว่ากำแพงสูงกว่าจะรักก็รักยากแต่รักแล้วรักนานก็จะเป็นคนประมาณนี้ action ของเขาก็เลยยังนิ่งๆอยู่ นะครับ โอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเคเพื่อนๆสวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะไพ่ใต้กองของเราวันนี้คือ Ace of Cups นะครับเป็นไพ่1ถ้วยนะครับ topic ของเราเนาะเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปไพ่1ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้น1เลข1หมายถึงการเริ่มต้นนะครับแล้วก็ถ้วยเนี่ยหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกความรักความรักก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกันนะ ความรักความเมตตาความอ่อนโยนพวกนี้นะครับก็จะรวมอยู่ในไพ่ถ้วยนะครับ นี่คือความหมายของไพ่หนึ่งถ้วยนี่คือตัวคุณนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีร่วมกันนะครับ ดังนั้นใครที่แบบถามถึงคนที่แบบมันไม่ดีเลยมันดูหลุดโลกมันดูต่างจากคำทำนายคำทำนายมันดูหวานเกินจริง ในขณะที่คนที่เราเลือกเนี่ยโอ้โหตบเอาตีเอาซ้อมเอา อาจจะเป็นไปได้ว่า คนดีๆอ่ะเป็นคนที่เหมาะกับเราแต่จิตของเราพิมพ์เขียวของเราอ่ะ มาทำให้เรา ยังไม่รู้สึก turn on กับเขา กับคนดีๆแต่ไป turn on กับคนที่ไม่ดี เราสามารถปรับพิมพ์เขียวของเราได้นะ พิมพ์เขียวที่จิตใต้สำนึกของเรา absorb มาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็ก ตอนที่เราโดนครอบครัวของเรา imprint โดนครอบครัวโดนสังคม shape ความคิดของเรานะครับแต่ของพวกนี้มันเปลี่ยนได้นะครับมันเปลี่ยนพิมพ์เขียวได้นะเริ่มจากการรักตัวเองนะครับทำงานกับตัวเองทำงานกับตัวตนวัยเด็กอะไรพวกนี้ ถ้าใครติดขัดนี่ มาดูดวงส่วนตัวกับพี่เข้มได้แล้วก็ขอคำปรึกษาได้ด้วยว่าแบบ คือเล่าเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยให้พี่เข้มฟังครับพี่เข้มจะวิเคราะห์ออกได้ว่าแบบมันมีแนวโน้มว่าจะเกิดปมอะไรขึ้นกับคุณ มันบางทีมันเห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาคลีนพลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading นะครับคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางแบบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยนะครับ มันเกิดขึ้นได้ สามารถ รับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ แล้วก็สามารถดูคลิปอื่นๆของ channel เราก็ได้นะครับ เพราะคลิปส่วนใหญ่ของพี่เข้มเนี่ยก็จะทายในเชิงแบบไพ่เชิงบวกอะหรือถ้าเกิดว่ามันลบจริงๆอย่างเงี้ยพี่เข้มก็จะพยายามเปิดวิธีแก้ตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย <laughs> เพราะเป็นคนชอบแก้ปัญหานะสมองมันก็จะแบบตรวจจับอะไรมาแก้มา แก้มาปรุงมาทำให้มันดีขึ้นมาซ่อมว่างั้นเถอะนะ channel อีก channel หนึ่งของพี่เข้มนะ channel นี้คือบ้านอาคมใช่ไหมอีก channel หนึ่งก็คือ อู่ซ่อมความรัก <laughs> ก็คือหยิบมาซ่อมตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องเนาะอ๋อลืมบอกไปช่องทางการสนับสนุนนะครับคือการกดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องนะครับแล้วก็ดูดวงหลังไมค์ก็สามารถทำได้ นอกจากนี้นะครับการ กด Subscribe และแชร์เป็นการ Support Channel โดยไม่ต้องใช้เงิน และพบกันในคลิปอื่นๆของช่องหรือของช่องอื่นๆของพี่เข้มนะครับ สวัสดีด้วยครับ